สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 20 นะครับผม วันนี้วันที่ 20 มีนาคม 2567 นะครับ พา FC แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางมาหาปู่ 578 นะครับผม ปู่ว่ามาจากเชียงรายแล้วนะครับ <laughs> มาละเด้อสั่นนะครับผม จะพาท่านผู้ชมครับ มารับชมต่องวดครับ งวดวันที่ 1 เมษายน 2567 ครับผม บรรยากาศฝนตกครับ มื้อนี้ก็ครึ้มเด้อพี่น้องเด้อ ครึ้มตกมาสองมื้อแล้วครับผม นะครับ งวดที่แล้วนะครับผม ให้ล่างไปบนนะครับ ก็ถือว่าผิดนะครับ ให้วิ่ง 4 กับ 6 เลขวิ่งก็ไม่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ 62 ล่างไปบนนะครับ เอาเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับ กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
มาฮอดมื้อใดครับ
เมื่อวานเนี่ย ตี 4
มาฮอดมื้อวาน ตี 4 มื้อวานหรือมื้อนี้
เมื่อวานเนี่ย
ครับ มื้อวาน
มาเมื่อวันที่ มาเมื่อวัน
18 ป่ะปู่
18
โอ้ ครับผม
19 ฮอดตี 4
ครับ เอานะครับท่านผู้ชม อันนี้ปู่ งวดที่แล้วปู่ให้นี่ครับ 62 ให้ล่างไปบนนะครับ แล้วก็โค้งสุดท้ายปู่ให้วิ่ง 4 กับ 6 นะครับ ปู่ว่าวิ่ง 4 กับ 6 6 มา 26 บน 6 มาหลักร้อยพร้อมนะปู่เนาะ
มัน 4 กับ 6 มันมาตัวหนึ่ง
ครับ
5 เนี่ยตัดออกไปแล้วว่าบ่มีห้า
ครับ แต่ว่าล่างนี่ 62 26 ไปบน
ไปเข้าบน ให้ล่างไป เออ บ่
ครับผม เอาปู่ งวดวันที่ 1 เมษายนครับผม งวดวันที่ 1
มันก็บ่หลายตัวดอกเลขก็ได้
บ่หลายมาปู่กันเนี่ย
เอาเลขคูณเป็นเกณฑ์
เลขคูณเป็นเกณฑ์
12 3 เป็น 36 ว่าหั่นก็ออก 26 ใกล้ๆ นั่นละมันออกกันนะ
ครับ
บาดนี้ก็ 12 6 เป็น 72 น่ะ
ครับผม วิ่งบน 7 กับ 2
7 กับ 2 วิ่งบน
ครับ
12 6 เป็น 72
ครับ
มาประมาณกัน 73 วันที่ 1 เมษา
วันจันทร์ปู่
วันจันทร์
ครับ วันพระ
กลวัน 15
ครับ 73 71
คันสองไป สองสิไปติดหก ติดห้า
ครับ
ไม่เท่านี้ล่ะ
ตัวเก้าบ่ปู 62นี่
ตัวเก่านั่นละ
ครับ
ให้เท่านี้ละไม่เท่านี้ เอาซ้ำนี่ละ
บนล่างเลย
บนล่างไป
เอาแล้วร้อยมาไล่งวดนี่เด้ปูร้อยมาไล่ FC ก็อยากให้ปูเฮ็ดให้เบิ่งอยู่เด้ ร้อยมาลัย
เขาว่างั้นนะ
แมนครับ มันจากเลขเก้าเป็นเลขหกซื่อๆที่ปูร้อยมาไล่ได้เก้าได้สองได้หนึ่ง
ได้เก้าหนึ่งได้สองไปตั้งแต่สอง
ครับ
สอง หก
626ปู ได้สามปู ได้แปด ได้แปด นี่ครับร้อยมาลัยท่านผู้ชม นี่ครับ
นี่ลักษณะนี่
ครับมีเจ็ดตรงกันเจ็ดอยู่
เจ็ดกับสอง
ครับ
ข้ามมาไปว่าจะไป76 79
ครับ
เพราะว่าเลขวัน12 6เป็น72
ครับ
มันจะมีเท่านี้
ครับปู
76 79
ครับ
เรียกร้อยมาไล่
เลขร้อยมาลัย อันนี้ให้เป็นบนล่างเล่นมาปู
บนล่างไม่โดนไม่เท่านี้น่ะ
ครับ
ในบนให้ล่างไม่ได้เป็นตัว
ปู ไปทั้งเชียงรายเป็นยังไงฮ้อนบ่ทั้งพุ่นน่ะ ปู ทั้งเชียงรายฮ้อนบ่
ทางเชียงรายมันก็หนาวแล้วเนาะ
หนาวบ่ปู
ยามมื้อเช้าเย็นเย็น
โอ้
ยามเว้นก็ฮ้อน
ครับ
ยามมาแลงเย็น
ยามแลงเย็น ไปพุ่นน่ะฝันดีบ่ภูมิดีบ่อยู่พุ่นปู
เจ้าที่เขาบอกให้เขียนเลข99ให้เขาบอกว่าเขียนเลขมา
ครับ
เขียนให้เลข99มันบ่แม่นเพิ่นว่า
ครับ
จับเลขเก้าปูปินหกขึ้นนี่มันจะแม่น66เพิ่นว่าจังซี่
ครับ
เลขออกมาออกอยู่คนละทาง
โอ้บ่ปูถ้าตี
เดียวเอา
ถ้าตีนั่นก็ตีเขาอยู่นะปูเนาะ
ให้ถือกอยู่เพิ่นให้ถือกอยู่ว่าเพิ่นว่า66เพิ่นว่า
ครับ ครับ
เพิ่นถึงบังเขาไว้
อืม
62ตัวเพิ่นว่า
ครับ
66มันก็เลยออก6 2
26
นั่นล่ะ
อืม
ขึ้นทุกทางนั่น
คืนสุดท้ายฝันอยู่พุ่น
ว่า ฝันมันฝันจังซั่น พระเจ้าจี้บอกให้เขียนเลข เขียนใกล้เก้าเก้าให้เพิ่นว่ามันบ่แม่นมันบ่มี
ครับ
ว่า66เพิ่นว่าจังซี่
ครับผม
บอกมา6อีหลี แต่ว่าคนละทาง
<laughs> เอานี่ครับท่านผู้ชม อันนี้ FC ก็ถามมาสูตรร้อยมาลัยนะครับผม เอา626ตั้งนะครับ แล้วก็เลขล่าง 78 ได้ท่านผู้ชมได้แล้วก็บวกกัน เห็นป่ะพี่น้อง 7บวก8ได้ 5 6บวก7ได้ 13 เอา 3 2บวก6ได้ 8 2บวก6ได้8นะครับก็บวกกันลงมา8บวก8ได้ 6 8บวก3ได้ 11 เอา 1 3บวก5ได้8นะครับผม แล้วก็บวกกันลงมา6บวก1ได้ 7 1บวก8ได้9นะครับ7บวก9ได้ 6 ก็จะได้นะครับ มี 7 มี9มี6ด้วยท่านผู้ชมเด้ออันนี้สูตรร้อยมาลัย นะครับ ปู มีตัวเน้นบ่เนี่ย
มันก็ เบิ่งสิเบิ่งให้เพราะว่าเลขมันสิเด่นตัวใด
ครับเอาให้ปูเบิ่งให้จะเด่นตัวใด วิ่งบน 7 กับ 2 ท่านผู้ชม
ใช่ล่ะ
นะครับร้อยมาลัยปูจับมาก็คือตรงกัน 7 ก็คือ 76 กับ 79 ปูจับมานะครับ76 กับ 79 ผู้ใดมา 96
4 4 1 4
96 จับเอาเด้อพี่น้องเด้อ96 นี่ มาแรงนี่
5
96 นี่ สูตรร้อยมาลัย
1เป็น4 1เป็น6 1บวก3ว่าสิตัดตัวใดออกตัวใดออก
ครับ
คันตัดบนแล้ว
เขียนใส่ใบนี่ก็ได้ตัวปูจังบ่เปลือง
คันตัดบนแล้วเอาไปลงล่างนะ
ครับ บนล่างมาปูไม่เอก
ออก 979 1บวก9ดับ0บนออก63
ครับ
ออก63 1บวก3 1บวก3เป็น4ดับ4บน ออก 95ออกดับ4บนออก43ล่างลงล่าง
ครับ
อันนี้ก็คือกันอันนี้
ดับตัวใดปู
ที่เต้ไม่ให้ฟังดีๆ FC
ครับ
7นี่เอาไปลงล่าง7ดับบนเอาไปลงล่างนะ
ครับหลักเจ็ดเอาไปลงราง
นี่ไม่เท่านี้
ครับผม 71 73
7ดับบนเอาไปลงล่าง
ปู96นี่มาบริปู96นี่
มันมีสิทธิ์เป็นได้ก็คือ79ก็เป็นได้
96เป็นได้บ่
79 76มีสิทธิ์เป็นล่าง7ดับบนถ้ามาคือล่าง
96 ถ้ามาคือล่าง96มาได้บ่นี่96นี่
96เนี่ยเบิ่งกันบ่มา บ่ FC เพิ่นก็ส่งเลขดับมาให้เบิ่งเนาะ
ครับเอาปูเบิงเลขดับให้ท่านผู้ชม71ดับบนมา
ดับบน71แล้วดับแล้ว 1 52ก็ดับล่างแล้วเล่นได้แต่บน
ครับ มาได้แต่บน
42 39 นั่นละนี่ท่านนี่
ครับ
เอาไปลงล่าง สี่หาง นี่เล่นบนตัวเก่านี่ละ
ปูร้อยมาลัยหาเพิ่นมัก 96 ได้บ่นี่ หาเพิ่น
96 เล่นได้คือกัน
มาได้
96 เล่นได้คือกัน
ครับ 71 73 76 79 ให้มาล่าง
เอาไปล่าง
52 62 นี่บน
เล่นบน
ครับ 2 บนนะครับ 7 นี้ให้ติดล่าง
2 บน 7 ล่าง
ครับผม เอานี่ท่านผู้ชม อันนี้สูตรร้อยมาลัย
มันสิแยกให้
แยกนะปู ครับผม
มันจะบ่สับสน
ครับ <laughs> นี่ปู
ปากกาแดงใส่มาโลด
เอาตัว
บน
บน
วิ่ง 2 ตัวเก่านี่ละ
ครับ เป็น 25 26
นี่เท่านี้ บน 25 26
ล่างวิ่ง
7 ตัวเดียว
ครับ 73 71 76 79
73 71 76 79
ครับ
ถ้ามันเบิ้ลนี่เบิ้ล 77 นี่ ครับ เท่านี้
วันที่ 1 ปู
ขังนี่ ขัง ขัง
มาดี
ขังนี่แหละ
มาดีแท้ๆ 78 นี่เนาะปูเนาะ 578 เนี่ย
ขังค่ะ
ครับ วันที่ 1 เอาท่านผู้ชมนะครับ
บ่เด่นเด้อ เพราะว่าเลข พ.ศ. ออกยาก
ครับ
เลข พ.ศ. ออกยากเด้อ
เน้น มีตัวเน้นบ่ปู เอานะครับ
76 บ่เล่นกันได้
อันนี้ปูแยกให้แล้วนี่ท่านผู้ชม
ไปเลข พ.ศ.
นะครับ ปูแยกให้นะครับท่านผู้ชม แยกบนแยกล่างให้นะครับ มีเพิ่มมา 77 นะครับ เบิ้ลนะครับ เอา อันนี้สูตรร้อยมาลัยเด้อท่านผู้ชมเด้อ บนนี่ปูว่า 7 ดับบนมาล่าง ดับบน 2 นะครับ บ่มัก 25 26 ก็หามาใส่ปูว่าให้สองคู่ ล่างวิ่ง 7 นะครับ 73 71 76 79 77 นะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอ เอากราบขอบบุญขอบคุณครับปูนะครับผม